สาธุค่ะวิทยุน้อมถวายบริวารนะคะปัจจัยนะคะเพื่อเป็น กองกลางกองบุญนะคะให้กับโรงเรียนปริยัติธีรวิทยานะคะอนุโมทนาทุกท่านสาธุการพร้อมกันค่ะสาธุ
อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าป่าบังสกุล พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้าป่าบังสกุล ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
ค่ะคุณแม่ประภาพรทอดวางเบื้องหน้านะคะ อภิยุถือไว้ก่อนนะคะให้ท่านพิจารณาเสร็จแล้วพิยุค่อยน้อมถวายบริวารผ้าป่านะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบังสกุลจีวรังอุสามิกังไมหังปาปุนาติทุติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอุสามิกังไมหังปาปุนาติตติยัมปิอิมังบังสกุลจีวรังอุสามิกังไมหังปาปุนาต
กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ถวาย ทุนการศึกษา
ิ
สาธุค่ะวิทยุน้อมถวาย
แก่สามเณร แล้วก็ถวายผ้าป่าบังสุกุล
บริวารนะคะปัจจัยนะคะเพื่อเป็น กองกลางกองบุญนะคะให้กับโรงเรียนปริยัติธีรวิทยานะคะอนุโมทนาทุกท่านสาธุการพร้อมกันค่ะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ค่ะแม้เพียงเล็กน้อยก็เป็นกองบุญนะคะเพื่อสมทบเป็นการค่าศึกษาเล่าเรียนให้กับน้องสามเณรนะคะ
ขอน้อมมาตั้งใจขอให้โยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลั ง
สาธุค่ะ ยกเลยนะคะอาจารย์ยกกองบุญผ้าป่านะคะมา รวมยอดนะคะค่ะซึ่ง น้อมถวายการต้อนรับพระครูพิพัฒน์กิจจานุรักษ์เจ้าคณะตำบลโคกม้านะคะเจ้าภาพทุนการศึกษาสมทบนะคะเป็นกองกลางของโรงเรียนค่ะอาจารย์